สวัสดีครับทุกคนเช้าวันที่2นะครับ เดี๋ยว มา breakfast ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ โอ้อาหารมาแล้วนะครับ น่ากินมากแต่ละอย่าง นี่คือแบบแค่เป็นแบบส่วนเดียวเลยนะครับดู สวัสดีครับวันนี้เริ่มต้นวันใหม่เมื่อกี้ไปกิน breakfast มาใช่ไหมครับ ก็มาที่แรกเป็นเทียนอันเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตอนนี้ฝนตกมากข้างนอกก็เดี๋ยวจริงๆไปถ่ายรูปมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างแต่คนไปก็เยอะอยู่ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นรถมาแล้วนะครับกำลังไปที่ วัดที่ชื่อว่าเจียนอันนะครับ ฝนตก หนักมากวันนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดเจียนอันแล้วนะครับแล้วก็ฝนตกหนักมาก แต่ว่าเราจ่ายค่าตั๋วเข้ามาไหนๆก็มาถึงแล้วจ่ายค่าตั๋วมาคนละ 50 หยวนนะครับก็ประมาณ250 บาทต่อคน ข้างในเนี่ยก็จะแบบมีให้ไหว้เจ้าไหว้อะไรนะครับแล้วก็มีโยนเหรียญด้วยเราเตรียมเหรียญมาจากที่บ้านนะครับเป็นเหรียญไทยก็เดี๋ยวลองดูว่า จะยังไงต่อนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวเราไปเราดูเดินรอบๆกัน เสร็จแล้วนะครับก็เราไปไหว้ด้านในมาก็จะมีเป็นเหมือนพระพุทธองค์องค์ใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วก็จะมีเทพหลายทิศมีซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วก็มีพระสังฆจายด้วยนะครับด้านในเดี๋ยวยังไงเดินรอบๆถ่ายเก็บครบก็ไปฝากทุกคนนะครับ ทุกคนเนื่องจากวันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ แล้วก็ตกทั้งวันเลย ก็เลยแวะกลับที่โรงแรมนะครับ มานั่งบาร์ที่โรงแรม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศที่บาร์ไปฝากทุกคนกันนะครับ หลังจากที่เราไปไหว้พระมาที่วัด เจียนอันนะครับ แล้วก็กลับไปโรงแรมพักแป๊บนึงเพราะฝนตกทั้งวันเลย วันนี้ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ แล้วเราก็ตัดสินใจออกมาข้างนอก จริงๆเนี่ยเราจะไปตรงยู่หยวนการ์เด้นจะเป็นข้างในตึกเนี่ยแหละ แต่มันปิดประมาณ 4 โมงครึ่งแต่ว่ารอบๆเนี่ยมันจะเป็นตลาดนัดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดนัดว่ามันมีของอะไรบ้างจริงๆก็พวกของฝากของอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นแบบมีของฝากเต็มเลย มีของกินด้วยยังไงเดี๋ยวไปเดินดูกันเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูครับ เราได้มาแล้ว มันเป็นแบบเหมือนเสี่ยวหลงเปาอันใหญ่ๆ ข้างในจะเหมือนจะเป็นไส้ปูนะครับ38 หยวน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะกันแบบเหมือนในรูปเขาให้แบบเอาเจาะแบบหลอดตรงกลางก็จะดูดน้ำ นะครับ อร่อยมากน้ำซุปอร่อยมากทุกคน ร้านตรงนี้เลย เจอแล้วก็ซื้อเอานะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นดีดีกลับที่โรงแรมแล้วนะครับ แต่ว่ามาเจอ อันนี้สิ่งแบบว่าที่แบบคนขับเขาแปะเอาไว้ ลองเมื่อกี้ลองแปล Google ดูน่ารักมากเลยเดี๋ยวจะขึ้นคำแปลไว้ให้นะครับ ตรงนี้เขาแบบเหมือนแจกฟรีด้วยนะ
โอเคครับทุกคนเรามากิน breakfast มื้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสั่งมาจริงๆก็เหมือนกันคล้ายๆกันที่เราสั่งเมื่อ2วันที่แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปขอกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงไปดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับวันนี้
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เช้าวันสุดท้ายนะครับ มาอยู่ที่เดอะบันนะครับและบริเวณนี้ก็มาถ่ายรูปจริงๆเนี่ยมาแล้วครับแต่ว่านั้นไม่เป็นรอบดึกแล้วเราคนมันเยอะมากเราก็เลยอยากมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับก็เลยดูรีวิวมาแล้วก็เดินเยอะมากกว่าจะมาเจอตรงซอยนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมาอย่างไหนตรงเนี้ยที่ข้างหลังมันเป็นหอไข่มุกอะครับ ก็มาที่ถนนบีจิงโรดนะครับมันก็จะเป็นถนนแบบนี้หมดเลยต้องมาเช้าหน่อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ9 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวไงเราถ่ายรูปเสร็จแล้วจะแปะรูปให้ดู ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปตลาดที่ชื่อว่าเทียนฉือฟางถ้าเกิดอ่านไม่ถูกก็เดี๋ยวก็ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันเดี๋ยวไปดูว่าตลาดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าเขาแนะนำว่าตลาดเนี้ยมีพวกของฝากพวกแบบ souvenir gift ต่างๆ ราคาดีเขาว่างั้นนะครับไป ครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ไปตลาดมาแล้วก็มาแวะ Pop Mart นิดนึงก็ซื้อของนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับที่โรงแรมเก็บของแล้วไปที่สนามบินกันนะครับ
ตอนนี้เรามาที่สนามบินแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องกันนะครับ นี่